สวัสดีค่ะ วันนี้นะเราจะมาเรียนรู้การสร้างแบบสำรวจออนไลน์นะคะ โดยใช้ Google Form ผ่านมือถือกัน อันดับแรกก็จะแนะนำให้ใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะ เมื่อเข้าไปแล้วก็ดูนิดนึงว่า Account ที่ใช้อยู่เนี่ยนะคะ เป็น Account ที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า จากนั้นก็ให้ Search Google Forms ได้เลยนะคะ เมื่อปรากฏผล Search นะคะ เลื่อนลงไปข้างล่างนิดนึงนะเราก็จะเจอ Google Form Free Online Survey ก็กดเข้าไปที่ลิงก์นี้เลยนะคะ จากนั้นก็คลิกปุ่มสีฟ้า Go to Google Forms หรือภาษาไทยก็คือไปที่ Google Form นั่นเองนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอันดับแรกที่เราควรจะทำเลยก็คือการเปลี่ยนชื่อฟอร์ม โดยมันจะมีอยู่ 2 บรรทัดนะบรรทัดที่ 1 เป็นชื่อไฟล์และบรรทัดที่ 2 เป็นสิ่งที่คนที่เข้ามาเนี่ยจะเห็นนะคะ ในที่นี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบสำรวจความพึงพอใจ จะเห็นว่าเมื่อเราเปลี่ยนชื่อฟอร์มเสร็จแล้วนะคะ ชื่อไฟล์ของเราก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ตรงนี้จะแก้ไขเพิ่มเติมหรือไม่แก้ก็ได้ ต่อไปเราจะมาที่คำถามข้อแรกกัน เราจะถามเพศ โดยใช้คำถามประเภทหลายตัวเลือก เราก็จะใส่ choice ไปนะ เป็นชายแล้วก็หญิงนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้คำถามข้อนี้ทุกคนจำเป็นจะต้องตอบ เราก็จะไปคลิกตรงคำว่าจำเป็นนะให้เปลี่ยนเป็นสีสี ทีนี้เราลองมาพรีวิวดูกันว่าคำถามข้อแรกของเรานะคะ จะออกมาเป็นแบบไหน ที่การพรีวิวก็คือให้ไปคลิกที่จุด 3 จุดด้านขวาบนของหน้าจอ จากนั้นเลือกดูตัวอย่าง หรือภาษาอังกฤษก็คือ preview นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตัวฟอร์มที่คนอื่นจะเห็นนะคะ เราจะเห็นว่าตรงเพศเนี่ยจะมีดอกจันสีแดงค้างไว้อยู่ นั่นหมายถึงว่าคำถามข้อนี้จำเป็นจะต้องตอบนะคะ ทีนี้เราก็ปิดตัว preview ไป กลับมาที่ตัวฟอร์มของเราที่จะแก้ไขต่อนะคะ เราจะเพิ่มคำถามข้อต่อไปโดยการคลิกที่เครื่องหมายบวก คำถามข้อนี้ก็จะเป็นคำนำหน้าแล้วนะคะ ตัวคำนำหน้าเนี่ยก็เราก็จะใช้ประเภทหลายตัวเลือกเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีเด็กชาย เด็กหญิง นาย นาง นางสาว แต่ว่าบางทีคำนำหน้าก็ไม่ได้มีแค่นี้ ดังนั้นนะคะ เราก็จะให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเพิ่มคำตอบเองได้ โดยเราจะคลิกที่คำว่าเพิ่มอื่นๆ ตัวสีฟ้าๆ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าคำถามข้อนี้จำเป็นจะต้องตอบก็อย่าลืมคลิกให้มันเป็นสีๆไว้ด้วย ก็ไปดูตัวอย่างนะคะ คำถามประเภทหลายตัวเลือกเนี่ยก็คือถ้าเราเลือกมันมีให้หลายตัวเลือกก็จริงแต่เวลาที่เราเลือกแล้วก็คือเขาจะสามารถเลือกได้แค่ข้อเดียวเท่านั้นนะคะ เนี่ยพอเลือกอื่นๆปุ๊บเนี่ยก็จะต้อง พิมพ์บอกเพิ่มเติมด้วยก็คือต้องพิมพ์ระบุด้วยนะคะอย่างเช่นว่าที่ร้อยตรี จากนั้นนะเราก็ปิดหน้าพรีวิวแล้วก็กลับมาที่หน้าฟอร์มของเรานะคะ คำถามข้อต่อไป ก็จะเป็น ชื่อแล้วก็นามสกุลนะคะก็กดบวกเหมือนเดิมค่ะ ชื่อและนามสกุลนะคะก็พิมพ์เข้าไป ซึ่งของบางคนเนี่ย ตัว Google ก็จะทำการ คิดให้เลยว่าคำตอบเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นคำตอบประเภทสั้นๆเนาะเพราะว่าพิมพ์ชื่อแต่ว่าถ้าของใครไม่ขึ้นนะคะก็ให้คลิก เลือกประเภทคำถามอื่นๆได้ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะคะ ทำให้เป็นจำเป็นไว้แล้วก็เราก็จะไปดูตัวอย่างกัน อันนี้ก็คือหน้าตาของคำถามประเภทคำตอบแบบสั้นก็คือจะสามารถพิมพ์คำตอบได้1บรรทัดนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นคำตอบแบบยาวก็จะสามารถพิมพ์ได้หลายบรรทัด ค่ะกลับมาที่หน้าฟอร์มของเราเหมือนเดิมนะคะ คำถามข้อต่อไปเราจะมาถามระดับชั้นของนักเรียนกันนะคะก็บวกคำถามเพิ่มแล้วก็พิมพ์คำถามได้เลย ซึ่งจริงๆคำถามระดับชั้นเนี่ยสามารถ เลือกเป็นหลายตัวเลือกก็ได้ หรือจะเปลี่ยนประเภทคำถามเป็นแบบเลื่อนลงก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราเลือกคำถามเป็นประเภทเลื่อนลงแล้วเนี่ย เราจะสังเกตว่าตรงตัวเลือกนะคะจะไม่มีให้เพิ่มอื่นๆ แต่ว่าจะมีเพิ่มตัวเลือกได้เท่าที่พิมพ์เท่านั้น นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นความแตกต่างของหลายตัวเลือกกับแบบเลื่อนลงแล้วก็พิมพ์ไปนะม.1 ถึงม.6 ให้เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราบังเอิญนะคะบวกช้อยเกินขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะให้ทำการ คลิกเครื่องหมายกากบาทด้านหลังตัวเลือกที่เกินออกมานะคะมันก็จะตัวเลือกตัวนั้นก็จะถูกลบออกไป ค่ะ เรามาดูพรีวิวกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าคำถามประเภทเลื่อนลงนะคะจะไม่ได้มีตัวเลือกแสดงออกมาแต่ว่ามันจะถูกซ่อนอยู่ในกล่องที่มีสัญลักษณ์ลูกศรจิ้มลงนะหรือว่ากล่องเนี้ยเราจะเรียกว่า drop down นะคะ ปิดแล้วก็กลับมาที่ Google Form ของเรา เรามาเพิ่มคำถามข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ โดยทำการกดเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมเลย คำถามข้อนี้นะคะ เราจะถามว่าวิชาที่ชอบเนี่ยคือวิชาอะไร ซึ่งจริงๆแล้ววิชาที่ชอบเนี่ย คนหนึ่งก็อาจจะชอบได้หลายวิชาใช่ไหมคะ เราก็จะมาเลือกประเภทคำถามเป็นประเภทช่องทำเครื่องหมายค่ะ เมื่อตั้งคำถามเสร็จก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราจะต้องทำการเพิ่มตัวเลือกลงไปให้กับคำถามของเรา ใส่วิชาอะไรลงไปก็ได้ค่ะ ตามที่เราต้องการถามเลยถ้าคำถามข้อนี้เราต้องการให้ทุกคนตอบนะคะ ก็อย่าลืมเลือกเป็นจำเป็นไว้ด้วย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ มาพรีวิวดูคำถามของเรากัน จะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์หน้าตัวเลือกแต่ละตัวเลือกเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อเราลองคลิกดูก็จะปรากฏเครื่องหมายถูกขึ้นมา ซึ่งก็จะสามารถเลือกได้หลายข้อนะคะ นี่ก็คือคำถามประเภทช่องทำเครื่องหมายนั่นเองค่ะกลับมาหน้าที่เราทำงานอีกครั้งนะคะ คราวนี้เราจะมาเพิ่มคำถามประเภทที่สอบถามความคิดเห็นนะคะ ซึ่งก็จะให้ประเมินแบบ 1 2 3 4 5 นะคะ คำถามแนวนี้เราจะเรียกว่าคำถามแบบ rating scale ค่ะ เราก็ตั้งคำถามเลย เช่น นักเรียนมีความพร้อมในการเรียนออนไลน์มากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็เลือกเป็นสเกลเชิงเส้นนะคะภาษาอังกฤษก็คือ rating scale นะคะ ทีนี้เราจะต้องให้ความหมายของป้ายกำกับค่ะว่าเลข 1 เราจะใส่เป็นน้อยที่สุดนะคะ ส่วนเลข 5 เราใส่เป็นมากที่สุด ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนค่าตัวเลขได้นะคะ อาจจะเป็น1ถึง3 1ถึง4 1ถึง5 1ถึง10 นะคะ ได้หมดเลย ทีนี้เราก็อย่าลืมทำเป็นจำเป็นไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กลับไปพรีวิวโดยกดปุ่มนะคะ3จุดด้านบนมุมขวาค่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นคำถามประเภทสเกลเชิงเส้นแล้วนะคะ เมื่อพรีวิวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับเข้ามาแก้ไขการทำงานของเราเหมือนเดิม เราก็จะเพิ่มคำถามเข้าไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่าในการที่เราจะทำเหมือนเดิมซ้ำๆเนี่ย มันก็จะต้องทำหลายขั้นตอนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีวิธีการที่ดีกว่านั้น ที่จะต้องมานั่งพิมพ์คำถามใหม่ แล้วก็มานั่งตั้งค่า 1 คือน้อยที่สุด 5 คือมากที่สุดนะคะ วิธีการที่จะทำงานได้รวดเร็วนะคะ ก็คือเราจะใช้การ กด Duplicate นะคะ โดยปุ่ม Duplicate ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของรูปถังขยะ เมื่อเรากดปุ่มแล้วเนี่ย เราก็แค่ทำการแก้ไขคำถามใหม่ แต่ว่าเราไม่ต้องทำการ เซตค่าป้ายกำกับให้กับเลข 1 กับเลข 5 ใหม่ ซึ่งมันก็จะประหยัดเวลาไปได้มากเลยนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราต้องทำคำถามประเภทนี้ 10-20 ข้ออย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีคำถามประเภทสเกลเชิงเส้นเนี่ย3ข้อแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปพรีวิวอีกรอบกันดีกว่าว่าหน้าตาของฟอร์มของเราทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็ตอนนี้มีหลายข้อเลย แล้วเราก็จะเห็นว่าในส่วนของการสอบถามความคิดเห็นเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน 3 ข้อนะคะ ส่วนข้ออื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สอบถามข้อมูลส่วนตัวนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแยกส่วนของฟอร์มเราเนี่ยให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะมีเครื่องมือสำหรับเพิ่มตัวอักษรค่ะ โดยดูที่สัญลักษณ์ตัวอักษร TT นะคะ แต่ทีนี้ เราจะไปแทรกตรงไหนก็ให้ไปกด ไว้ที่คำถามด้านบนก่อนคำถามที่เราจะแทรกนะคะ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นวิชาที่ชอบนะคะ เราจะไปกดที่คำถามวิชาที่ชอบ แล้วเราถึงจะกดตัวอักษร TT นะคะ ทีนี้เมื่อกดปุ๊บเนี่ยก็จะมีคำว่าไม่มีชื่อขึ้นมา แล้วก็ใส่ข้อความตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ในฟอร์มนี้เราจะแบ่งเป็น2ตอน ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตอนที่2นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มตอนที่1ด้านบนสุด ตอนที่2นะคะ เราอาจจะใส่คำอธิบายนิดนึง ให้เขาทำอะไรนะคะ เราก็บอกเขาไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มตัวอักษรคำว่าตอนที่1ก็ไปที่คำถามข้อแรกเลยก็คือเพศนั่นเองนะคะ กด TT เหมือนเดิมค่ะ แต่คราวนี้เมื่อกดแล้วนะคะคำว่าไม่มีชื่อเนี่ยจะมาอยู่ใต้คำถามเรื่องเพศนะคะเราก็ต้องทำการคลิกนะคะจุด6จุด แล้วก็ทำการลากขึ้นไป เปลี่ยนชื่อและใส่คำอธิบายให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะกลับมาตรวจความเรียบร้อยของฟอร์มเรานะคะ อีกครั้งหนึ่ง โดยการกด preview นะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามีคำว่าตอนที่1นะคะ เพิ่มเข้ามาแล้ว แล้วก็มีตอนที่2แล้วด้วยนะคะ แต่ตรงระดับชั้นเนี่ยยังไม่มีดอกจันสีแดง นั่นหมายความว่าเราลืมกดทำให้มันเป็นจำเป็นไว้นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องกลับไปแก้ไขอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าข้อไหนที่ทำให้เป็นจำเป็นไว้ ถ้าเราลองกดปุ่มส่งนะคะ โดยที่เรายังไม่ได้เติมข้อความเนี่ย เขาก็จะไม่ให้เราผ่านไปค่ะ กลับมาแก้ไขที่ระดับชั้นนะคะ กดไปที่คำถาม แล้วเลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ ก็ทำเป็นจำเป็นไว้ เมื่อส่วนข้อคำถามสำหรับเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ หากเราต้องการปรับแต่งความสวยงาม ก็ให้คลิกที่ถาดสีเลยค่ะ ตรงนี้เราจะสามารถเลือกรูปภาพส่วนหัวก็ได้ หรือว่าเราจะกดเลือกสีธีมใหม่ก็ได้นะคะ ถ้ากดเลือกสีที่เราต้องการแล้วก็กดปุ่มใช้ได้เลยค่ะ เราก็จะเห็นว่าฟอร์มของเรานะสีจะเปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือการแชร์ลิงก์ให้ผู้อื่น สามารถกดลิงก์เข้ามาทำแบบสอบถามของเราได้นะคะ โดยเราจะกดที่สัญลักษณ์คล้ายๆ เครื่องบินกระดาษ จากนั้นนะคะ เราก็จะไปกดที่สัญลักษณ์ลิงก์และเลือกคัดลอกค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถนำลิงก์นะคะ ไปใช้งานได้เลย จริงๆแล้วนะคะ Google Form เนี่ยยังมีความสามารถอื่นๆอีกมากมาย ที่ไม่ได้กล่าวถึงอยู่ในวิดีโอนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแทรกรูปภาพ การแทรกลิงก์วิดีโอจาก YouTube การแบ่งส่วนออกเป็นหลายๆหน้า แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ พื้นฐานในการสร้างแบบสอบถามออนไลน์ โดยใช้ Google Form แบบง่ายๆ ก็ใช้เครื่องมือหลักๆ เท่าที่กล่าวมานี่แหละค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ